สวัสดีครับ เพื่อนๆ นักสะสมเหรียญทุกๆ ท่านครับ ทั้งมือเก่ามือใหม่นะครับ ผมขออู้เป๋นกำเมืองนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเหรียญ 1 บาทนะครับ เหรียญ 1 บาทนะครับ ตี้ผมค้นออกมาหื้อป้อแม่ปี้น้องดูนี่ครับ นะครับ ว่ามีกี่แบบนะครับ เอาคร่าวๆ ก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะเอามาครบชุด คือครบเซตนะครับ เหรียญแรกนะครับ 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 ป้อแม่ปี้น้องครับ เหรียญแรกนะครับ คือเหรียญเสด็จนิวัตรพระนครนะครับ เหรียญเสด็จนิวัตรพระนครนะครับ ขออภัยนะครับ ตังหลังจะเป๋นเหรียญ โอ้ย ขออภัยครับ นี่ครับ ป้อแม่ปี้น้องนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาผ่อบนโต๊ะพร้อมๆ กั๋นอีกทีนะครับ เหรียญแรกนะครับ เป๋นเหรียญในปี พ.ศ. 2504 ครับ เหรียญกษาปณ์ชนิด 1 บาทนะครับ เหรียญนี้ความจริงอ่ะมีสองแบบนะครับ คือเป๋นเหรียญกระไดทองกับเหรียญคิวโปนิกเกิลแบบธรรมดานะครับ แต่เหรียญกระไดทองจะมีจ๋ำนวนก๋านผลิตน้อยตี้สุดนะครับ เหรียญคิวโปนิกเกิลจะมีจ๋ำนวนก๋านผลิตอยู่ตี้นะครับ 4,430,000 เหรียญนะครับ เหรียญนี้เป๋นเหรียญในรัชกาลตี้ 9 นะครับ เหรียญนี้มีสองแบบนะครับ ก็คือแบบตี้มีห่วงนะครับ อันนั้นเปิ้นจะหื้อแจกกรรมการนะครับ มีบ่เยอะนะครับ แต่เหรียญเนี้ยมี 4 ล้านกว่าเหรียญนะครับ ประกาศใช้วันที่ 17 มกราคม 2504 นะครับ ขนาดของเหรียญอยู่ตี้ 23 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ตี้ 9 กรัมนะครับ เป๋นเนื้อคิวโปนิกเกิลนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเป๋นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรามหาภูมิพลอดุลยเดชมหิธราธิเบศร ราชาธิบดีจักรีนฤบดินทรสยามินทราธิราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ผู้ทรงสวรรคตไปแล้วตั้งแต่ปี พ.ศ. 2559 นะครับ ป้อแม่ปี้น้องนะครับ ส่วนอีกพระองค์หนึ่งก็เป๋นพระบรมรูปของสมเด็จพระราชินีนาถนะครับ พระศรีนครินทร์นะครับ ก็คือสองพระองค์นี้ถูก ปอดีนะครับ รัชกาลตี้ 9 นะครับ เปิ้นทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับ หื้อสร้างเหรียญในคราวเสด็จพระนิวัตรนะครับ ก็คือเสด็จนิวัตรพระนครนะ เมื่อปี พ.ศ. 2504 นะครับ ได้ทรงหื้อมีก๋านโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับ หื้อสร้างเหรียญกระไดทองจ๋ำนวนนึ่งนะครับ ซึ่งผมบ่สามารถบอกจ๋ำนวนของเหรียญได้นะครับ เพราะว่าเป๋นเหรียญตี้เปิ้นแจกจ่ายหื้อกรรมการนะครับ ส่วนเหรียญคิวโปนิกเกิลที่ระลึกนี่นะครับ มีจ๋ำนวนก๋านผลิตคือ 4 ล้านกว่าเหรียญนั่นแหละครับ นะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ ผม เครดิตข้อมูลก็คือจากกรมธนารักษ์ แล้วก็หนังสือคู่มือสะสมเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ ฉบับปี พ.ศ. 2550 นะครับ ป้อแม่ปี้น้องนะครับ เหรียญนี่มีความงามนะครับ เป๋นขอบเฟืองนะครับ เนื้อเป๋นสีเงิน เป๋นคิวโปรนิกเกิลนะครับ ด้านหลังจะเป๋นต๋าแผ่นดินนะครับ ต๋าแผ่นดินแต่บ่มีรัศมีนะครับ ตี้ราคา 1 บาทนะครับ เดี๋ยวเฮามาผ่อบนโต๊ะพร้อมๆ กั๋นอีกรอบนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ เหรียญตี้สองนะครับ ไล่ต๋ามปี๋ พ.ศ. นะครับ เป๋นเหรียญ 1 บาทตราแผ่นดินนะครับ เหรียญ 1 บาทตราแผ่นดินนะครับ ซึ่งเป๋น 1 บาท ขนาดตี้ถือว่าค่อนข้างตี้จะใหญ่ตี้สุดในหมู่นะครับ เป๋นตราแผ่นดิน อันนี้บ่มีรัศมีเหมือนกั๋นนะครับ บ่มีรัศมีนะครับ เป๋นขอบเฟืองครับ เนื้อเงินนะครับ นี่ครับ ถ้าบล็อกแตกนะครับ บล็อกแตกหรือว่าบล็อกเออร์เรอร์คอย เหรียญเออร์เรอร์คอยจะมีราคา อันนี้เป๋นเหรียญปกตินะครับ บ่ใจ้เอียง บ่ใจ้เฉียงนะครับ บ่ใจ้พระเศียรกลับนะครับ บ่ใจ้พระเศียรตรง นี่เป๋นพระเศียรกลับนะครับ นี่นะครับ ผ่านไปสองเหรียญนะครับ เดี๋ยวเฮามาผ่อบนโต๊ะพร้อมๆ กั๋นนี่ครับ ต่อไปเป๋นเหรียญ พ.ศ. 2517 นะครับ เหรียญครุฑที่ทุกคนต้องก๋านนะครับ คือเหรียญครุฑตรงนะครับ เหรียญครุฑตรงนะครับ เหรียญครุฑตรง เป๋นเหรียญเงินนะครับ ขอบเฟืองนะครับ ครุฑตรงนะครับ เหรียญนี้เป๋นบล็อกเออร์เรอร์คอยนะครับ เดี๋ยวเฮามาดูพร้อมๆ กั๋นอีกรอบนะครับ สามเหรียญแล้วนะครับ ตี้อยู่ในมือผมนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป เหรียญปี๋ พ.ศ. 2520 ครับ 2520 นะครับ นี่ครับ เป๋นด้านหลังเป๋นเรือสุพรรณหงส์นะครับ มีสองแบบ คือผู้สั้นกับผู้ยาวนะครับ แล้วก็มีพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่นะครับ นี่นะครับ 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 อันนี้เหรียญตี้บ่ผ่านก๋านใช้งานนี้นะครับ เป๋นเหรียญผู้ยาวนะครับ เดี๋ยวเฮาตัดดูบนโต๊ะพร้อมๆ กั๋นอีกทีนะครับ แล้วก็เหรียญนี้เป๋นเหรียญ 90 องศานะครับ นี่นะครับ พระเศียรตั้งนะครับ พระเศียรตั้งขึ้นตรงนะครับ นี่นะครับ บ่มีก๋านตัดต่อนะครับ เหรียญจริงนะครับ หมุนนะครับ 90 องศา นี่ครับ นี่ครับ โอเค ผ่านไปแล้วห้าเหรียญนะครับ ห้าเหรียญนะครับ ต่อไปเป๋นเหรียญวัดพระแก้วนะครับ ปี๋ พ.ศ. 2525 นะครับ กับเหรียญในโคตร 27 นะครับ พระเศียรใหญ่ แบบนี้จะมีสามแบบนะครับ คือพระเศียรใหญ่สอง แล้วก็พระเศียรเล็กหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีรหัสอยู่ตึงหมดสี่รหัสนะครับ 25 26 27 28 นะครับ ตึก 28 นะครับ ป้อแม่ปี้น้องนะครับ ต่อไปนะครับ เป๋นเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ เหรียญ 1 บาทกาญจนาภิเษกนะครับ นี่นะครับ ตี้ทุกคนหากั๋น เพราะว่าบ่าเดี่ยวนี้หายากมากครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เป๋นเหรียญไม่มีขอบนะครับ พระเศียรเล็กนะครับ นะครับ อันนี้เป๋นวัดพระศรีศาสดาราม หรือวัดพระแก้วเหมือนกั๋นนะครับ นะครับ ขอบเรียบนะครับ ขอบเรียบนะครับ ต่อไปนะครับ เหรียญตี้อยู่ในมือเฮาปัจจุบันนะครับ นี่ครับ พระเศียรเล็ก อันนี้ผ่านก๋านใช้งานมานะครับ พระเศียรเล็ก ต่อไปพระเศียรใหญ่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยว ทั้งหมดมีอยู่ 10 เหรียญนะครับ 10 เหรียญ 10 เหรียญตี้ผมเก็บสะสมไว้ ยังมีเหรียญบางเหรียญเป๋นเหรียญเอเชียนเกมนะครับ แล้วก็เหรียญอีกหลายๆ เหรียญ เดี๋ยวรอให้ครบเซต เดี๋ยวผมจะเอาเหรียญบาทนะครับ ทุกปี๋ พ.ศ. ทุกลักษณะ ทุกรายละเอียด มาหื้อป้อแม่ปี้น้องดูกั๋น วันนี้ดูไปก่อน 10 เหรียญนะครับ มาดูบนโต๊ะกั๋นเลยครับ พร้อมๆ กั๋น นี่ครับ เหรียญแรกนะครับ คือปี๋ พ.ศ. 2504 นะครับ เหรียญนี้นะครับ เป๋นเหรียญนิวัตรพระนครนะครับ นี่ครับ มีสองพระเศียร คือพระบรมรูปของสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิทธาธิเบศรราชาธิบดีจักรีนฤบดินทรสยามินทราธิราชรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ กับพระบรมรูปของพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ หรือพระราชินีนาถของเรานะครับ อันนี้ระบุไว้นะครับว่าเสด็จนิวัตรพระนครนะครับ ด้านบนเป็นสัญลักษณ์จักรีนะครับ จักรีนะครับ นี่ครับ ลักษณะเหรียญนะครับ พิเศษนะครับ มีปั๊มซ้อนตรงเลข 1 ไทยนะครับ แล้วก็คำว่าบาทนะครับ มีลายดอกบัว เป๋นลวดลายล้อมรอบขอบนะครับ ขอบบ่เต้ากั๋น เหรียญนี้คือเหรียญเออร์เรอร์คอยน์นะครับ เป๋นเหรียญตี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลตี้ 9 เปิ้นได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมหื้อสร้างขึ้นค่ะ ในคราวเสด็จพระนิวัตรพระนครนะครับ เมื่อปี๋ พ.ศ. 2504 นะครับ ต่อไปนะครับ นี่คือเหรียญตราแผ่นดินเหมือนกั๋นนะครับ ปี๋ พ.ศ. 2505 ครับ ต๋ามลำดับเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เหรียญครุฑนะครับ เหรียญเออร์เรอร์คอยน์นะครับ เหรียญเออร์เรอร์คอยน์ เหรียญแตกนะครับ เหรียญแตกลาย ปี๋ พ.ศ. 2517 นะครับ ไล่ไปเลยนะครับ ผมจะไล่ไปด้วยความรวดเร็วนะครับ ต่อไปนะครับ เหรียญพู่ยาวนะครับ ปี๋ พ.ศ. 2520 นะครับ เป๋นเรือสุพรรณหงส์นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ เหรียญพู่สั้นนะครับ 90 องศานะครับ 90 องศานะครับ นี่ครับ ผมจะพลิกให้ดูแบบนี่นะครับ เป๋นพู่สั้นนะครับ 90 องศานะครับ ผมปิ้นให้ผ่อเลยนะครับ นี่ครับ เรือจะขวางนะครับ เรือจะขวางเหรียญนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ผ่อ นี่นะครับ นี่ เรือตั้งขึ้น ปกติเรือ ถ้าเรือตั้งขึ้นอี้นะครับ นี่ครับ พระเศียรเปิ้นก็จะกลับกั๋นนะ หันก่อครับ นี่นะครับ แต่นี่เรือ พระเศียรขวางนะครับ แต่เรือตั้งขึ้นนะ หันก่อครับ เนี่ย นี่ครับ ผ่านไปแล้วครับ ห้าแบบนะครับ ต่อไปเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ เหรียญตี้ทุกคนเก็บสะสมเป๋นเซตนะครับ นะครับ นี่ครับ เหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ ครบรอบ 50 นะครับ 50 พรรษานะครับ ต่อไปนะครับ เหรียญบาทไม่มีขอบนะครับ วัดพระแก้วนะครับ นี่ครับ บ่มีขอบครับ ต่อไปนะครับ เป๋นเหรียญตี้เฮาใจ๊ในปัจจุบันครับ ตังหลังเป๋นเหรียญวัดพระแก้วเหมือนกั๋นนะครับ แต่อันนี้เป๋นเหรียญเออร์เรอร์คอยน์ เหรียญตี้ไม่มี เหรียญทุกเหรียญจะบ่ซ้ำกั๋นนะครับ ลักษณะของเหรียญแต่ละเหรียญตี้ผมเก็บไว้นะครับ เป๋นเหรียญตี้บ่ซ้ำกั๋น และนี่คือเหรียญในปีสุดท้ายนะครับ ตี้เป๋น มีพระชนมายุเต้ากับปัจจุบันนะครับ ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เปิ้นเสียชีวิตตั้งแต่ปี๋ พ.ศ. 2500 หรือสวรรคตนะครับ ตั้งแต่ปี๋ พ.ศ. 2559 นะครับ ก็ได้ถูกมีการเปลี่ยนหน้าเหรียญนะครับ เปลี่ยนหน้าเหรียญมานะครับ ความจริงเปิ้นเปลี่ยนหน้าเหรียญตั้งแต่ปี๋ พ.ศ. 2000 เหรียญบาทนี่ 2552 แล้วนะครับ เป๋นพระเศียรใหญ่นะครับ และนี่พระเศียรเล็กนะครับ เหรียญตี้เกยใจ๊มาก่อนครับ สรุปง่ายๆ เหรียญตี้ผมมาโชว์วันนี้นะครับ มีตังหมด 10 เหรียญนะครับ นะครับ 10 เหรียญ นี่ก็วัดพระแก้วเหมือนกั๋นนะครับ ปี๋ 2525 นะครับ มี 10 เหรียญ เหรียญปี๋ พ.ศ. 2525 นี่จะมีตึงหมดนะ สี่โคดนะครับ สี่โคดสามแบบนะครับ คือพระเศียรเล็กนะครับ พระเศียรเล็กและพระเศียรใหญ่สองแบบนะครับ แล้วก็จะมีโคดตั้งแต่ 25 26 27 28 นะครับ มี 28 นะครับ เถิง 28 นะครับ จากนั้นก็จะเป๋นเหรียญในปี๋แหมปี๋นึ่งนะครับ เป๋นปี๋ พ.ศ. 2515 นะครับ ยังบ่ได้เอามาหื้อป้อแม่ปี้น้องดูนะครับ เดี๋ยวผมหาเจอแล้ว เดี๋ยวผมเอามาหื้อป้อแม่ปี้น้องดูอีกทีนะครับ เอาเป๋นว่าเหรียญทุกเหรียญมีคุณค่าทางความฮู้สึกครับ แล้วก็เก็บไว้เป๋นตี้ระลึกนะครับ บ่ได้เอามาก๊ามาขายแต่อย่างใดนะครับ เหรียญเหล่านี้ผมสะสมไว้นะครับ เป๋นเหรียญตี้ผมสะสมไว้ทุกเหรียญนะครับ ประเมินค่าบ่ได้นะครับ เป๋นเหรียญตี้ประเมินค่าบ่ได้ มันเป๋นเหรียญในความทรงจ๋ำนะครับ บางเหรียญหรือบางธนบัตรนะครับ จะมีเรื่องราวแฝงอยู่นะครับ ครั้งตี้สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเปิ้นเสด็จไปตี้ไหนเอย หรือว่าเป๋นเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของเปิ้นนะครับ ก็เปิ้นบางทีเปิ้นก็จะอัญเชิญมาไว้ในเหรียญแล้วก็ธนบัตรนะครับ ก็คือมีความหมายทุกเหรียญนะครับ ใผ เบื่อหรือว่าช่วงนี้บ่ได้เยียะก๋านเยียะงาน หรือว่าว่างนะครับ ก็ลองหันมาลองส่องเหรียญผ่อ แล้วเก็บสะสมเหรียญผ่อนะครับ มันจะทำหื้อเฮาเพลิดเพลินแล้วก็คลายความเครียดนะครับ ป้อแม่ปี้น้องนะครับ และอีกอย่างนึ่งเป๋นก๋านฝึกออมเงินไปในตั๋วนะครับ จ๋นกว่าเหรียญใน ร.9 จะหมดอายุนะครับ เฮาสามารถเก็บได้แล้วก็สามารถเอาไปฝากธนาคารได้ตวยนะครับ ใจ๊จ่ายก็ยังได้ในยามตะอับตะจ๋นนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ครับ โอเคครับ เป๋นไงบ้างครับเหรียญ ผมเปิงใจ๋อยู่เหรียญนึ่ง สองสามเหรียญเนาะ ผมเปิงใจ๋ขนาดนะครับ เหรียญนะครับ ผมเปิงใจ๋เหรียญนี้ครับ เหรียญเสด็จนิวัตรพระนครครับ เหรียญกาญจนาภิเษก ซึ่งผมเก็บจะครบเซตแล้วครับ มันจะมีตั้งแต่เหรียญ 5 สตางค์นะครับ 5 สตางค์ เหรียญ 1 บาทนะครับ แล้วก็เหรียญ 2 บาทนะครับ เหรียญ 5 บาท เหรียญ 10 บาทนะครับ เหรียญ 25 สตางค์ แล้วก็เหรียญ 50 สตางค์ ผมเก็บเกือบครบ ถ้าครบเซตเมื่อใดเดี๋ยวผมจะมาทำหื้อเปื้อนๆ ผ่อนะครับ นะครับ เหรียญต่อไปผมชอบเหรียญนี่ครับ เหรียญนี่ครับ เฉียงครับ 90 องศานะครับ คือเหรียญเรือสุพรรณหงส์นะครับ อีกเหรียญนึ่งตี้ชอบตี้สุดนะครับ คือเหรียญขอบมนนะครับ เหรียญขอบมน เหรียญบาทตี้เฮาใจ๊ในปัจจุบันเฮาเนี่ยครับ นี่แหละครับ ความชอบนะครับ คนเฮาชอบบ่เหมือนกั๋นนะครับ บางคนชอบงัว ชอบเปิดผ่อเจิบมวย ผ่อหุมไก่นะครับ หุมพระเครื่องนะครับ บางคนก็หุมเล่นรถนะ รถเครื่อง รถยนต์ แต่งรถอย่างเงี้ยครับ แต่สำหรับผมนะ ผมชอบส่องเหรียญครับ ก็คือมันมีความสุขตางใจ๋นะครับ อย่างใดก็ฝากป้อแม่ปี้น้องไว้ตวยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วงนี้นะครับ เศรษฐกิจหลายอย่างนะครับ ประเทศไทยเจอภาวะและวิกฤตหนักมากนะครับ รวมทั้งเรื่องน้ำท่วมนะครับ ปัญหาเรื่องโควิดนะครับ ปัญหาเรื่องวัคซีนนะครับ แล้วก็ก๋านเมืองตี้ระอุขึ้นทุกวันทุกวันนะ ก็คือนับวันยิ่งรุนแรงขึ้นทุกวันทุกวันในก๋านเมืองนะครับ อีกอย่างนะครับ ก็เรื่องพายุอีกสองลูกตี้ก่ำลังจะเข้ามาบ้านเฮานะครับ เป๋นพายุโซนร้อนนะครับ อย่างใดก็ฝากป้อแม่ปี้น้องดูแลทั้งสุขภาพ ดูแลทั้งใจ๋ แล้วก็ดูแลกระเป๋าเงินหื้อดีนะครับ ประหยัดไว้ประหยัดนะครับ เพราะใก้สิ้นปี๋แล้วรายจ่ายมีเยอะอยู่นะครับ อย่างใดก็ฝากตวยครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์หื้อ Warit คนหลายเหรียญนะครับ สวัสดีครับ